เฮ้ย อย่ามายุ่งกับรถของผม อย่ามายุ่งกับลูกของผม ผมตะโกนสุดเสียงเมื่อเห็นชายแปลกหน้าพยายามงัดรถที่จอดอยู่ในปั๊มน้ำมัน ผมชื่อบอลเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ลูกสาวของผมชื่อน้องใบตอง อายุห้าขวบ เธอเป็นเด็กที่น่ารักเรียบร้อยแล้วก็ติดพ่อมาก วันนั้นน่ะเรากลับบ้านมาจากเยี่ยมยายที่ต่างจังหวัด ผมขับรถมาตลอดทางกว่าสี่ชั่วโมง จนเริ่มรู้สึกแน่นท้อง เลยแวะปั๊มใหญ่กลางทางเพื่อเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนจะเดินทางกันต่อ ก่อนลงจากรถ ผมหันไปมองลูกสาวของผมน้องใบตองอ่ะหลับอยู่ เธอหลับสนิทเหมือนเด็กที่เล่นมาทั้งวัน ผมไม่อยากจะปลุกกลัวเธองอแง ผมก็เลยเปิดแอร์ในรถทิ้งไว้ ล็อกรถให้เรียบร้อย แง้มกระจกเล็กน้อยให้มีอากาศ แล้วก็รีบเดินไปเข้าห้องน้ำผมคิดในใจนะว่าคงใช้เวลาไม่น่าเกินสามนาที ผมบอกกับตัวเองแบบนั้น ที่ห้องน้ำมาผมไปยืนปัสสาวะ แต่จังหวะนั้นผมก็สังเกตเห็นชายคนนึงก็ดูท่าทางมีพิรุธเหมือนกันนะนั่นน่ะเขายืนเหมือนคอยจับตาดูอยู่เป็นระยะระยะ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ เสร็จธุระก็รีบล้างมือล้างหน้าแล้วก็เดินกลับออกมาทันที ทันทีที่ออกมาเนี่ยหัวใจผมแทบหยุดเต้น มีชายสองคนยืนอยู่ข้างรถของผม คนหนึ่งใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ อีกคนก้มตัวล้วงมือลอดกระจกด้านหลัง พยายามเอื้อมถึงปุ่มเพื่อที่จะปลดล็อกภาพนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบจะหยุดหมุนเลยนะ ผมตะโกนสุดเสียง เฮ้ย อย่ามายุ่งกับรถผม อย่ามายุ่งกับลูกของผมนะ ทั้งคู่สะดุ้งหันควับ คนหนึ่งรีบวิ่งอ้อมไปทางหลังร้านกาแฟ อีกคนกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้แล้วก็ขับหนีไปทันที ผมรีบวิ่งไปที่รถเปิดประตู ใบตองยังหลับสนิท ไม่รู้เรื่องอะไรเลย น้ำตาผมไหลทั้งที่ยังยืนอยู่ข้างรถ หัวใจผมเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ผมแทบจะทรุดลงตรงนั้นเลย เด็กปั๊มคนหนึ่งที่เห็นว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เดินมาหาเออพี่ครับผมเห็นผู้ชายสองคนเนี่ยวนรถอยู่หลายรอบแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าพวกเขามารอใครพอเห็นพี่วิ่งเข้าในห้องน้ำแล้วก็ไม่พาลูกลงไปอ่ะผมก็เลยจับตาดูไว้อะครับดีนะที่พี่วิ่งออกมาทันผมยืนนิ่งพูดอะไรไม่ออกมีแต่เสียงในหัวที่ถามตัวเองซ้ำๆถ้าผมออกมาช้ากว่านี้อีกแค่หนึ่งนาทีจะเกิดอะไรขึ้นตำรวจมาถึงภายในสิบนาทีตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายอ่ะมีกันสามคนเลยนะสองคนก็คือที่เห็นที่กำลังงัดรถผมแต่อีกคนนึงก็คือคนที่สะกดรอยตามผมเข้าไปในห้องน้ำเพื่อดูต้นทางพวกมันอ่ะเป็นแก๊งลักทรัพย์ที่เคยก่อเหตุในหลายจังหวัดไม่สนว่าจะได้ทรัพย์สินหรือเด็กขอแค่มีโอกาสตำรวจคนนึงบอกกับผมว่าถ้าเด็กตื่นขึ้นแล้วก็เผลอเปิดล็อกจากด้านในคนร้ายสามารถอุ้มออกไปได้ภายในสิบวินาทีเลยนะครับเคสแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่ใช่ทุกครอบครัวจะโชคดีแบบคุณผมทรุดตัวลงกอดใบตองแน่นที่สุดในชีวิตจูบหน้าผากเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าน้ำตาผมไหลทั้งที่เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่นั้นมาผมจำขึ้นใจเลยนะว่าอย่าทิ้งเด็กไว้ในรถเด็ดขาดแม้แค่หนึ่งนาทีก็ตามนะรถไม่ใช่ที่ปลอดภัยแม้จะล็อกแล้วกล้องวงจรปิดไม่ใช่ยามมันช่วยได้แค่บางส่วนเท่านั้นคนร้ายคนที่คิดไม่ดีเขาวางแผนมาแล้วนะเขาไม่ต้องใช้เวลานานแค่รอโอกาสที่เราพลั้งเผลอถ้าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าห้องน้ำผมเตือนตัวเองอยู่เสมอและหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยทิ้งลูกไว้คนเดียวในรถอีกเลยแต่ผมก็มีคำถามในใจนะสมมติว่าเป็นคนอื่นที่จำเป็นที่จะต้องเข้าห้องน้ำล่ะเขาควรจะทำอย่างไรให้มันปลอดภัยใครมีวิธีดีๆมาช่วยกันแชร์กันได้นะครับเพื่อปกป้องลูกหลานของเราแต่ที่แน่ๆสำหรับผมจะไม่มีวันทิ้งลูกไว้ในรถคนเดียวอีกเด็ดขาด